สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อที่สามใหญ่นะคะ และก็จะจัดการข้อหกและข้อเจ็ดย่อยนั่นเองนะคะ ซึ่งสองข้อนี้จะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จบแล้วนะคะสำหรับ บทนี้ค่ะสำหรับเรื่องของ เอเซคันริ นะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าในหัวข้อ เอเซคันริ ตรงนี้นะคะเขาให้คะแนนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนนะคะ แขกก็เลยเลือกตัวนี้ขึ้นมา อ่านไปพร้อมกับเพื่อนๆก่อนนะคะ แล้วก็ในอีกสอง part นั้นนะคะเขาก็จะแบ่งคะแนนแยกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอืมแขกก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบจะเน้นอ่านก็เป็นตัวนี้ก็แล้วกัน มันสามารถช่วยให้เรารอดได้ในสถานการณ์แบบ วังเวงนะคะ โอเค กลับมาที่หัวข้อ ของเรากันเลยนะคะ หัวข้อที่หกนะคะ เกี่ยวกับ point ในการควบคุมที่สำคัญอื่นๆค่ะ แล้วข้อเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการลงบันทึก การควบคุมสุขอนามัยนะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ โอเค อาจจะต้องได้เลื่อนลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ โอเค มาถึงกันแล้วนะคะ หน้านี้คือหน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ ไปกันเลย point ในการควบคุม ที่สำคัญอื่นๆนะคะ วัตถุดิบนะคะที่มีอยู่ด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็มีในกรณีที่ มีแบคทีเรียที่เป็นภัยต่อคนนะคะติดอยู่ตั้งแต่ตอนที่ได้ส่งสินค้าเข้ามาเลยค่ะ โอเค ดังนั้นนะคะการรองรับ ดังหัวข้อต่อไปนี้เนี่ยก็เลยเป็นสิ่งสำคัญ ข้อที่หนึ่งนะคะการรองรับไปยังพวกแบคทีเรียนะคะข้ออะ ไข่ไก่ค่ะ อืม อืมเรื่องของไข่ไก่นี่นะคะก็จำเป็นนะคะที่จะต้องให้ อุณหภูมิใจกลางของไข่อะค่ะ ร้อน ในอุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศามากกว่า หนึ่ง นาทีนะคะ โอเค แต่ถ้าว่านะคะ การใช้ไข่นะคะสำหรับการกินดิบเนี่ย จะต้องไม่เกิน วันหมดอายุที่ได้ถูกกำหนดไว้นะคะ ยกเว้นแต่ว่าในกรณีที่แบบ เราได้ทำการปรุงอย่างรวดเร็วนั่นเอง โอเค และในวงเล็บตรงนี้นะคะเขาก็เป็นข้อสมมุติมาให้เนาะ ก็คือ จะต้องเป็นไข่ที่ไม่มีของเหลวนะคะออกมา อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ โอเค ต่อไปข้ออีกค่ะ พวกชนิดของปลานะคะ ในกรณีที่กินดิบนะคะจะ ทำการล้างวัตถุดิบ ให้ให้เพียงพอนะคะด้วยน้ำจืดนะคะในวงเล็บตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำประปานั่นเองโอเค แล้วก็ จะนำสิ่งที่แบบ มีความกลัวว่าจะปนเปื้อนออกไปนะคะ ต่อไปข้ออุค่ะ พวกตับวัวตับหมูนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ห้ามกินดิบเด็ดขาดนะคะ ตับหมูตับวัว นะคะห้ามกินดิบนะคะ ในกรณีที่จะกินนะคะก็มีความจำเป็นที่จะต้องให้อุณหภูมิภายใน ของตับเนี่ยนะคะ มีความร้อนนะคะที่ เจ็ดสิบห้า องศามากกว่า หนึ่ง นาทีขึ้นไปนะคะถึงจะกินได้นั่นก็คือสุกนั่นเองโอเค ต่อไปข้อสองนะคะ อื่นๆอิบุสึตรงนี้แปลว่า สิ่ง ปะปน โอเค ข้ออะสิ่งปะปนนะคะ พวกสิ่งของปะปนนะคะก็จะมีเป็นของแข็งนะคะยกตัวอย่างเช่น พวกโลหะนะคะ ในกรณีที่ก็มีนะคะในกรณีที่ คนกินแบบ สิ่งเหล่านั้นเข้าไปสิ่งปะปนที่แบบเป็นของแข็งเข้าไปแล้ว ทำให้เป็นแผล ในกรณีนั้นก็มีเหมือนกันค่ะและนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นแผลนะคะก็จะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรก็แล้วแต่นะคะก็เป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดการเคลม นะคะ ก็จะมีเคลมนะคะที่ ที่ว่ามีสิ่งแปลกปลอมนะคะปะปนเข้าไปอยู่ในอาหารนะคะโอเค ดังนั้นนะคะการ ตรวจสอบนะคะการ เช็คอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ว่า ในวัตถุดิบเนี่ยมีสิ่ง แปลกปลอมนะคะ ติดอยู่หรือเปล่าแล้วก็ในตอนที่กำลังทำการปรุงอยู่นั้นนะคะ ในอาหารเนี่ยมีสิ่งแปลกปลอมติดอยู่ไหมนั่นก็คือสิ่งสำคัญค่ะ นอกจากนั้นนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ผลิตเอ่อ มาเพื่อที่จะไม่ให้สิ่งแปลกปลอมนะคะติดอยู่ในผลิตภัณฑ์อาหารนั้นนะคะ การทำเซริเซตง ในครัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เซริเซตงอันนี้อยู่ในข้อ ห้า เอส นะคะก็คือแบบ สะสางสิ่งที่เอาและไม่เอานะคะสิ่งที่ไม่เอาก็ทิ้งไปนะคะสำหรับเซริเนาะและเซตงก็คือแบบ หยิบของออกมาจากที่ไหนก็เอากลับไปวางที่เดิมแบบนี้นะคะโอเค การทำเซริเซตงเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งสำคัญนะคะโอเคในวงเล็บนี้นะคะก็คือชนิดของสิ่งแปลกปลอมนะคะ ชนิดของสิ่งแปลกปลอมที่เป็นแบบของแข็งนะคะ เขาก็ยกตัวอย่างมาดังต่อไปนี้นะคะตามรูปนี้เลย พวกเศษโลหะนะคะแล้วก็เศษพลาสติก เศษแก้วนะคะหินอันนี้ก็ถือว่าเป็นของแข็งนะคะ และต่อไปก็เป็นสิ่งแปลกปลอมที่เป็นแบบในลักษณะนิ่มๆเนาะ เขาก็ยกตัวอย่างมาแบบเป็นเส้นผมนะคะเป็นเศษกระดาษแล้วก็เป็นเศษถุงแบบนี้ค่ะแล้วก็แมลงนะคะ โอเค และก็พวกสิ่งแปลกปลอมนะคะยกตัวอย่างเช่นแมลงนะคะก็จะ ทำให้ ลูกค้านะคะรู้สึกไม่ดี สิ่งปะปนนั้นอย่างเช่นแมลงเนี่ยเขาจะเรียกว่าสิ่งปะปนที่สร้างความไม่สบายใจนะคะ โอเค ต่อไปหน้ายี่สิบเอ็ดค่ะ ข้อนี้เนี่ยแขกเจอนะคะ ในข้อสอบค่ะ อานิซาคิสึนะคะอืม อันนี้เนี่ยก็คือชื่อของปรสิตนะคะ ในข้อสอบที่แขกเจอนั้นเนี่ย แขกไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนๆจะเจอแบบเดียวกันกับแขกไหมอืมแต่ก็จำไปนะคะตรงนี้เขาถามแขกในลักษณะที่ว่า อานิซาคิสุเนี่ย คืออะไรนะคะมันก็คือคิเซจูนั่นเองซึ่งคิเซจูอันนี้ก็คือมีความหมายว่า ปรสิตนะคะมันคือปรสิตค่ะ เจ้าชื่อนี้คือปรสิตนะคะโอเค ไปต่อกันเลยนะคะ อืม ก็ มีกรณีนะคะในพวกปลา พวกชนิดของปลาเนี่ย มีอานิซาคิสึ อันนี้เนี่ยติดอยู่ด้วยนะคะคิเซอันนี้จริงๆมีความหมายว่ากาฝากค่ะก็คืออาศัยอยู่ด้วยนะคะ และอันนี้เนี่ยก็คือชื่อของปลานะคะเป็นชนิดของปลา ชื่อนี้นะแขกขอไม่แปลก็แล้วกันเพราะมันเป็นชื่อเนาะ โอเค ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารับประทานนะคะชนิดของปลาที่มีอานิซาคิสึตรงนี้เนี่ยติดอยู่อาศัยอยู่นะคะ ก็จะทำให้เกิดอาหารเป็นพิษแบบเจ็บท้องขั้นรุนแรงเลยนะคะอืมแล้วเพื่อที่จะเป็นการป้องกันอาหารเป็นพิษที่เกิดจากอานิซาคิสึเนี่ยก็จะทำการรองรับโดยวิธีการดังต่อไปนี้ โอเค ไปกันเลยค่ะ ไปดูที่วิธีการนะ มีอยู่สี่ สี่อย่าง เลือกปลาที่สดนะคะ แล้วก็นำเอาอวัยวะภายในออกทันทีนะคะ พวกไนโซอันนี้แปลว่าอวัยวะภายในเครื่องในนะคะ เพราะว่าพวกแบคทีเรียหรือว่าไวรัสเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะติดอยู่ในแบบลำไส้ของปลานั่นเอง โอเค แล้วก็ตัวปรสิตที่ชื่อนี้นะคะ มันมีขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตานะคะก็จะทำการตรวจสอบด้วยตานะคะว่าในปลาเนี่ยมีอานิซาคิสึติดอยู่หรือเปล่านะคะอานิซาคิสึเนี่ยก็จะอยู่ในอวัยวะภายในของปลานั่นเองและจะไม่ทำการเสิร์ฟแบบสดๆอย่างนั้นนะคะ ก็คือจะไม่ทำการเสิร์ฟอวัยวะภายในของปลาแบบสดๆนั่นเอง โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะทำการแช่แข็งนะคะ มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในอุณหภูมิต่ำกว่า ลบสิบ องศาค่ะ และทำให้ร้อนนะคะมากกว่า หนึ่ง นาทีด้วยอุณหภูมิ หกสิบ องศานะคะ หรือว่าจะทำให้ร้อนมากกว่า เจ็ดสิบ องศานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะ เกี่ยวกับการบันทึกนะคะ การควบคุมสุขอนามัยในเรื่องที่เราได้ทำการตรวจสอบโดยการควบคุมสุขอนามัยเนี่ยนะคะ เราก็จะถ่ายทอดไว้อยู่ในการจดบันทึกนะคะ โนโคซุอันนี้เนี่ยมันจะแปลว่าทำให้เหลือไว้นะคะ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยก็คือมีความหมายว่าถ่ายทอดนั่นเอง โอเค อืม อืม และก็เราสามารถที่จะตรวจสอบนะคะ ว่าการควบคุมสุขอนามัยเนี่ยได้ทำการดำเนินการได้อย่างถูกต้องหรือเปล่านั้นนะคะด้วยการทิ้งไว้ทิ้งข้อมูลไว้อยู่ในสมุดจดบันทึกนั่นเองโอเคแล้วก็ข้อดีในการทำสิ่งเหล่านี้นะคะพวกจดบันทึกบันทึกอะไรไว้เนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะโอเคมีอยู่สี่ข้อนะคะ point ในการควบคุมสุขอนามัยเนี่ยก็จะดีแล้วก็ชัดเจนนะคะและยังเชื่อมโยงไปยังการป้องกันอาหารเป็นพิษในข้อสองนะคะในกรณีที่เกิดปัญหานะคะก็จะเจ้าตัวที่เราบันทึกไว้เนี่ยก็จะกลายเป็นหลักฐานนะคะว่าเราได้ทำการควบคุมสุขอนามัยได้อย่างเหมาะสมต่อไปข้อสามค่ะแล้วเรานะคะก็เขาเราก็จะมีความกล้าเนาะแล้วก็สามารถอธิบายกับสถานพยาบาลแล้วก็ลูกค้าได้ว่าร้านของเราเนี่ยได้ทำการควบคุมสุขอนามัยได้อย่างเหมาะสมและในข้อสี่นะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้มองเห็นถึงจุดที่จะปรับปรุงในการทำงานนั่นเองค่ะโอเคซึ่งเอกสารอ้างอิงที่สามและสี่เนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะเลื่อนลงไปดูได้เลยนะคะโอเคค่ะซึ่งมันก็จะเป็นเอกสารนะคะที่แนะนำตัวอย่างการกรอกนะคะแล้วก็แบบรูปแบบอ้างอิงนะคะพวกแผนการควบคุมสุขอนามัยในร้านอาหารนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าการจดบันทึกนะคะในการแบบดำเนินการควบคุมสุขอนามัยค่ะสามารถที่จะเลื่อนลงไปดูด้านล่างได้เลยซึ่งเอกสารอ้างอิงเนี่ยจะอยู่ในฝั่งหลังๆนะคะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บศัพท์กันเลยค่ะโอเคその他อื่นๆ重要จำเป็นนะคะสำคัญ管理ポイントนะคะจุดในการควบคุมดูแลนะคะ原材料วัตถุดิบนะคะ以下ก็คือด้านล่างโอเค細菌แบคทีเรีย害を及ぼすนะคะที่ทำอันตราย ที่นำมาซึ่งภัยอันตรายนะคะ โอเค ไทโอ รองรับ ฮิตโย จำเป็นนะคะ โทริโนะทามาโกะนะคะ ก็คือไข่ไก่นะคะ โอเค จูชินอนโด อุณหภูมิภายในนะคะ ตรงกลางของมัน คาเนสึให้ความร้อนนะคะ อิโจมากกว่านะคะ โชมิคิเกง วันหมดอายุนะคะ ซึกิเตอิไนนะคะ มาจาก ซึกิรุนะคะ ที่แปลว่าเกินนะคะ ในกรณีนี้จะแปลว่าไม่เกินนั่นเอง นาม食用の卵นะคะ ไข่นะคะ สำหรับกินดิบนะคะ โอเค โย อันนี้เนี่ยก็คือสำหรับนะคะ นามะแปลว่าดิบสดนะคะ โชกุก็คือการกินนะคะ สำหรับการกินดิบนั่นเอง ฮิบิ อันนี้แปลว่ารอยร้าวค่ะ เอคิโมเระก็คือ การรั่วของของเหลวนะคะ ในกรณีนี้ก็จะแปลว่าในเคสที่ไม่มีการรั่วจากรอยร้าวนั่นเอง โอเค ซุมิยากานิก็คืออย่างรวดเร็วค่ะ โจริสุรุการปรุงนะคะ การทำครัว โอเค โนโซคิมัสก็คือยกเว้นค่ะ ต่อไปข้ออีกนะคะ โยไครุย ชนิดพวกอาหารซีฟู้ดนะคะ โอเค นามะสดนะคะ นามะเดะทาเบรุ ทานแบบสด โอเค ซาชิมิ อันนี้ก็คือปลาดิบนะคะ ซาชิมิ มามิซึก็คือน้ำจืดค่ะ ซุยโดซุยก็คือน้ำประปา โอเค น้ำประปาเนาะ โอเค 十分にอย่างเพียงพอนะคะ เซนโจชิมัส ล้างทำความสะอาดนะคะ โอเซนซุรุก็คือการปนเปื้อนนะคะ โอโซเระ อันนี้ก็คือความกลัวความกังวลนะคะ โทริโนโซกิมัส อันนี้ก็คือนำออกไปนะคะ นำออกไปเอาออกไปนะคะ เอาสิ่งปนเปื้อนออกไปนั่นเอง อุชิวัว กันโซตับนะคะ บุตะหมู กันโซก็ตับเหมือนกันค่ะ อิซุเรโมะ อันนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นอันไหน ไม่ว่าจะเป็นอันไหนนะคะ โอเค อืม 食べてはいけませんนะคะ ていけませんห้ามกินนะคะ โอเค อิบุสึ มีความหมายว่า อืม ปะปนนะคะ และหรือว่าสิ่งแปลกปลอมนั่นเอง คินโซกุ ก็คือโลหะนะคะ โคชิซึก็คือ อืม ของแข็งนะคะ อืม วัตถุที่เป็นของแข็ง อืม อันนี้ก็คือสิ่งแปลกปลอมที่เป็นของแข็งนั่นเองนะคะ รวมกันแล้วเนาะ โอเค อันนี้นะคะ เคกาโอสุรุ เคกาโอสุรุ ก็คือได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีแผลนั่นเองนะคะ โอเค 食品อาหารนะคะ เคลมก็คือ เคลมนะคะ อืม เคลมในที่นี้ก็คือแบบ มีคนมาบอกเราว่ามีอะไรที่มันไม่ดีเนาะ อืม โอเค แกงิงสาเหตุนะคะ อืม 確認ตรวจสอบนะคะ 大切สำคัญ さらにนอกจากนั้นนะคะ 調理場調理เฉยๆจะแปลว่าการปรุงนะคะ แต่ถ้ามีบะเข้าไปด้วยก็คือครัวนั่นเอง บะก็คือบัชโชที่แปลว่าสถานที่นะคะ โอเค เซริเซตงก็คือเซริเซตงค่ะ <laughs> ก็คือเอ่อการแยกสิ่งที่จำเป็นไม่จำเป็นนะคะ อืม สิ่งที่ไม่จำเป็นก็เอาไปทิ้งนะคะ อันนั้นคือเซรินะคะ เซตงก็คือการกำหนดที่ในการวางนะคะ ใช้เสร็จแล้วก็เอาเอากลับไปวางที่เดิม อันนี้ก็คือเซตงนั่นเอง อืม ต่อไปนะคะ ชูรุย ชนิดนะคะ อืม อันนี้ก็เจอแล้วเนาะคำนี้ โคชิซุยบุสึนะคะ สิ่งแปลกปลอมที่เป็นของแข็งนะคะ เขาก็ยกตัวอย่างมา คินโซคุเฮนนะคะ เฮนเนี่ยจะแปลว่าเศษนะคะ คินโซกุก็แปลว่าโลหะนะคะ พวกเศษโลหะแบบนี้นะคะ โอเค พลาสติกเฮนก็คือเศษพลาสติกนะคะ กราสเฮนก็คือเศษแก้วนะคะ ที่มันแตกนะคะ อิชิก็คือหินค่ะ ต่อไปนะคะ นันชิซึอิบุสึนะคะ อิบุสึแปลว่าสิ่งแปลกปลอมเนาะ นันชิซึก็คือ เอ่อ วัตถุที่เป็นแบบนิ่มๆนะคะ อืม นั่นอันนี้ แปลว่า柔らかいนั่นเอง นิ่มๆนะคะ โอเค เขาก็ยกตัวอย่างมานะคะคามิโนเกะก็คือผมนะคะ เคแปลว่าขนค่ะ คามิก็คือเส้นผมนะคะอืมต่อไปคามิคิเดะก็คือเศษกระดาษนะคะบินีอ่ะบินีรุเฮนก็คือเศษถุงนะคะอืมเอ๊เศษถุงกับเศษพลาสติกต่างกันยังไง เพื่อนๆก็อาจจะคิดนะคะ พลาสติกตรงนี้อาจจะเป็นพลาสติกแข็งก็ได้นะคะ อันนี้ถุงก็คือถุงเลยค่ะ อาจจะเป็นนิ่มๆเนาะมุชิก็คือแมลงค่ะโอเคียคุซามะก็คือลูกค้านะคะโอเคียคุซังนั่นเอง เป็นคำแบบว่า ยก ยกคุณลูกค้าขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะคิบุนก็คือความรู้สึกนะคะคิบุนโอวารุคุซาเซรุก็คือทำให้ความรู้สึกไม่ดีนะคะอืมคือใครก็คือความไม่สบายใจค่ะอิบุสึก็คือสิ่งแปลกปลอมที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนั่นเองอืมโทอีมัสโทโมอีมัสนะคะอืมอืมโอเค ก็เรียกว่าประมาณนี้นะคะอืมอืมต่อไปนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะอานิซาคิสึก็คือชื่อของปรสิตชนิดหนึ่งนะคะคิเซจูมีความหมายว่าปรสิตค่ะ โอเค อันนี้ก็คือชื่อของปลานะคะโยไครุยซีฟู้ดค่ะคิเซชิเตรุคิเซเฉยๆจะแปลว่ากาฝากนะคะ ก็คือเป็นปรสิตที่อาศัยอยู่นั่นเอง ในพวกอาหารซีฟู้ดนะคะ อาศัยอยู่นะคะ ในบริบทนี้จะแปลว่าอาศัยอยู่ โอเคฮาเกชิก็คือรุนแรงนะคะฟุคุซึอาการปวดท้องนะคะโชคุจูโดกุอันนี้ยังจำได้กันหรือเปล่านะ อาหารเป็นพิษนะคะโบชิซุรุก็คือป้องกันค่ะ โอเค次ต่อไปนี้นะคะโฮโฮวิธีการไทโอชิมัสรองรับนะคะชินเซ็นก็คือสดสดนะคะซากานะปลาเอราบิอันนี้มาจากเอราบิมัสที่แปลว่าเลือกค่ะすぐにทันทีนะคะไนโซเครื่องในโทริโนโซกิมัสก็คือเอาออกนะคะนำออกไป ต่อไปนะคะเมะแปลว่าตามิเอรุมองเห็นนะคะโอคิสะนะคะขนาดไซส์ที่ใหญ่นะคะความใหญ่ของมัน 確認ตรวจสอบนะคะ โอเค เจอไนโซอีกแล้ว ไนโซแปลว่าอะไร เครื่องในนะคะ โอเค 生食อืมก็คือทานดิบนั่นเอง เทโคก็คือการเสิร์ฟนะคะ การนำเสนอ โอเค อืม อิคะต่ำกว่านะคะ อิโจมากกว่านะคะ อืม ยี่สิบสี่時間ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เลโตก็คือการทำการแช่แข็งนะคะ อืม もしくはหรือว่านะคะอืม โอเค คิโรกุก็คือการลงบันทึกการจดบันทึกนะคะ 衛生管理การควบคุมสุขอนามัยเนาะ อืม คิโรกุนิโนโคสึก็คือแบบถ่ายทอดไว้ในการจดบันทึกนะคะอืม โอเค正しくมาจาก正しいที่แปลว่าถูกต้องนะคะ行われているมาจาก行うที่แปลว่าปฏิบัตินะคะโคคะก็คือประสิทธิภาพหรือว่าผลประโยชน์ของมันนั่นเอง ข้อดีของมันนะคะอืมโยโบก็คือการป้องกันนะคะつながりますก็คือเชื่อมโยงไปถึงนะคะเชื่อมโยงไปถึงอะไรใช้กับคำช่วยนี้นะคะนิつながりますโอเค発生した発生แปลว่าเกิดขึ้นค่ะ適切ก็คือเหมาะสมนะคะ証拠หลักฐานค่ะโทนาริมัสอันนี้ก็คือนินาริมัสนั่นเองเป็นภาษาเขียนเนาะก็เลยไม่ใช่นินาริมัสแล้วก็โทนาริมัสนะคะโฮเคนโจอันนี้ก็คือสถานพยาบาลนะคะอืมแค่แปลในดิกแล้วมันจะแปลว่าสถานีอนามัยนะคะนั่นก็คือสถานพยาบาลนั่นเองก็ไม่ได้มีแค่สถานีอนามัยเท่านั้นนะคะโอเ客様ลูกค้านิไทสุรุอ่านิไทสเตอันนี้ก็คือต่อนะคะต่อลูกค้าโอเคเป็นไวยากรณ์ค่ะอืม自分ตัวเองนะคะโอมิเซร้านร้านของตัวเองค่ะ自信ความมั่นใจนะคะมดเตะอันนี้มาจากมดสึค่ะ自信の持つมีความหมายว่ามีความมั่นใจนะคะเซสึเมก็คืออธิบายโยมุอันนี้แปลว่างานนะคะภาระหน้าที่ไคเซนเต็งก็คือจุดในการปรับปรุงแก้ไขนะคะมีเตคิมัสก็คือมองเห็นขึ้นมานะคะโอเค参考資料ก็คือเอกสารอ้างอิงค่ะ อิปปัง 飲食店ก็คือร้านอาหารทั่วไปนะคะ อิปปังแปลว่าทั่วไปค่ะ โอเค 衛生管理計画計画แปลว่าแผนนะคะ แผนการควบคุมสุขอนามัยนั่นเองนะคะ 参考様式ก็คือเอกสารอ้างอิงค่ะ โยชิกิก็คือเอกสารรูปแบบการอ้างอิงนั่นเอง คิไซคิไซเรนะคะ คิไซก็แปลว่าการกรอกค่ะ เรก็แปลว่าตัวอย่างนะคะ โชไกซุรุก็คือแนะนำเนาะอืมโอเค 衛生管理実施記録นะคะ ก็คือการจดบันทึกนะคะ การปฏิบัติเรื่องการควบคุมดูแลสุขอนามัยนั่นเองนะคะ โอเค จบกันไปแล้วค่ะกับหัวข้อสุดท้ายในบทของ เอเซคันรินะคะ สู้ๆค่ะเพื่อนๆอืมวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ก็ขอเน้นเป็นตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าคะแนนกองอยู่ที่หัวข้อ เอเซคันริอันนี้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แขกก็เลยเลือกตรงนี้มาก่อนนั่นเอง แขกไม่มั่นใจนะว่าเพื่อนๆอ่านถึงไหนแล้วค่ะ ไม่ว่าจะถึงไหนก็ขอให้สู้ๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> อ่านให้จบนะคะ เอาตัวรอดเป็นยอดดี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ